สวัสดีค่ะลูกค้าฟอร์ดที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้กลับมาพบกับปุ้ยอีกแล้วค่ะที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดจาก Channel ฟอร์ดโปรแรง by ปุ้ยช่ายนะคะวันนี้ขออภัยนิดนึงนะคะเรื่องหน้านะคะเพราะว่าจะเห็นชัดเลยนะคะว่าหน้าของปุ้ยตอนนี้มีรอยด่างดำเยอะมากเลยนะคะเพราะว่าเนื่องจากตอนนี้นะคะปุ้ยไปทำเลเซอร์มานะคะก็เลยทำให้หน้าจะเละๆนิดนึงนะคะวันนี้ขออนุญาตไม่ซูมเข้าใกล้ที่หน้าเลยนะคะแล้วก็ยังแต่งหน้าไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นหน้าคือโทรมมากเลยค่ะก็ต้องขออภัยลูกค้าทุกท่านไว้ด้วยนะคะแต่ว่าวันนี้ปุ้ยมีรถที่จะมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูเลยกันนะคะซึ่งรถรุ่นนี้นะคะบอกเลยว่าเดือนนี้นะคะในเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ยเป็นการขึ้นลายผลิตเป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะคะเพราะว่าปริมาณของตัวรถเนี่ยค่อนข้างมีน้อยมากๆเลยนะคะในตัวของรุ่น Ranger XLT นะคะเกียร์ธรรมดาค่ะ แบบ 6 สปีดนะคะที่ราคาตั้งจำหน่ายของเขาเนี่ยจากเดิมของ Ford เนี่ยจะอยู่ที่ 857,000 บาทนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยปุ้ยมีราคาพิเศษจะมานำเสนอค่ะพร้อมกับชุดแต่งนะคะแบบหล่อๆด้วยเดี๋ยวมีอะไรกันบ้างนะคะเดี๋ยวปุ้ยพามาดูใกล้ๆกันเลยค่ะเริ่มต้นนะคะก็รถรุ่นนี้ค่ะตัวนี้นะคะอยู่ที่แรงม้าที่160แรงม้ามาที่เครื่องยนต์ดีเซลที่ 2.2 ลิตร VG Turbo นะคะแรงบิดสูงสุดที่385 นิวตันเมตรด้วยระบบความปลอดภัยที่ครบถ้วนมาแล้วนะคะแต่ว่าตัวนี้ค่ะเรามีความพิเศษในเรื่องของชุดแต่งนะคะเริ่มต้นจากตัวด้านหน้าของเขาค่ะชุดนี้นะคะเห็นสัญลักษณ์ของเขาแบบนี้กระจังหน้าทรงสี่เหลี่ยมคางหมูกว้างๆแบบนี้นะคะก็จะเป็นชุดอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากชุด F150 Spider นั่นเองนะคะตัวนี้เขามาพร้อมกับตัวฟอนต์อักษรคำว่า Ford ที่เป็นสีแดงนะคะตรงกลางที่เป็นสีดำนะคะพร้อมกับตัวไฟสิวที่เป็น3จุดแบบนี้ค่ะรวมถึงเนี่ยตัวนี้นะคะเรายังทำสัญลักษณ์พิเศษที่เป็นแคร้งกันกระแทกในส่วนของตัวสีแดงแบบนี้นะคะเพื่อให้เข้ากับตัวกระจังหน้าของตัวรถเลยค่ะเพิ่มเติมในส่วนของชุดของเขานะคะก็จะมีในตัวที่เข้ากันไล่ขึ้นมาด้านบนนะคะก็จะเป็นในส่วนของสกู๊ปนะคะทรงฟิตนะคะที่มีขนาดใหญ่แบบเต็มฝากระโปรงเลยค่ะตัวนี้สัญลักษณ์ของเขาก็เป็นรูปม้ามัสแตงสีแดงแบบนี้เลยนะคะเพื่อให้เข้ากับในส่วนของชุดกระจังหน้าแล้วก็แข็งกันกระแทกด้วยค่ะ ตามมาทันที่ตรงที่ด้านหน้านะคะตัวนี้เราก็มีการอัปเกรดนะคะในส่วนของชุดไฟจากเดิมที่เป็นไฟ LED Projector อยู่แล้วเนี่ยเราก็อัปเดตให้เป็นในส่วนของชุดไฟ Mustang แบบเต็มรูปแบบค่ะตัวนี้เรามาด้วยวงแหวนโปรเจคเตอร์นะคะคีบ slide bar 3 คีบนะคะแล้วก็ตัวของ Daytime Running Light และก็ภายในที่เป็น Blue Devil Eye ด้วยค่ะ สังเกตง่ายๆนะคะ สัญลักษณ์ของ F150 Spider เขาก็จะมีในส่วนของคาร์บอนที่เป็นใยแมงมุมด้านข้างแบบนี้มาให้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวด้านข้างตัวรถนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ก็จะมีในส่วนของชุด คิ้วล้อนะคะ ขนาด 6 นิ้วค่ะ ที่เป็นทรงเรียบนะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของในตัวของ F150 ตัวนี้ตัดติดมาให้ทั้งชุดเลยนะคะ รวมถึงในตัวนี้ค่ะ เราได้เพิ่มเติมในส่วนของชุดล้อแม็กนะคะ เป็นล้อขนาด 16 นิ้วค่ะ ที่ยาง 265 นะคะ 70 R16 นิ้วค่ะ เป็นล้อแม็ก Extreme นะคะ ที่ milling ขอบสีเงินนะคะ รวมถึงในตัวของยางเนี่ย เป็น Maxxis 700 นะคะ เป็นยาง All Terrain ค่ะ ตัวนี้เหมาะสำหรับในส่วนของรถที่วิ่ง on road แล้วก็ off road ด้วยกันค่ะ ด้านข้างก็ยังมีส่วนของชุดแกะครอบแก้มด้านข้างนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ลายนะคะ ที่เป็นลายสาดโคลนค่ะ ตัวนี้มีให้ลูกค้าเลือกกว่า 100 ลายเลยทีเดียวค่ะ และนอกจากนั้นเองค่ะ เราก็ยังเพิ่มในตัวของเบ้ารองมือเปิด แล้วก็กันสาดด้านบน พร้อมทั้งในตัวของราวหลังคาด้านบนด้วยนะคะ ขาดกันไปไม่ได้ค่ะ ด้านหลังก็จะมีในส่วนของชุดครอบฝาถังน้ำมันนะคะ แล้วก็เป็นตัว roll bar เหล็กค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น Outlander ค่ะ ขายาวนะคะ แล้วก็มีห่วงสั้นนะคะสำหรับผูกของไว้ให้ด้วยค่ะ ตัวนี้เหมาะแก่การใช้งานมากๆเลยสำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้งานในส่วนของการรัดของนะคะ ใช้ในการพาณิชย์ของตัวรถกระบะค่ะ รุ่นนี้ก็ถือว่าครบถ้วนเลยนะคะ ด้านหลังนี้เราก็ยังมีในตัวของชุดครอบไฟท้ายนะคะ เบ้ารองมือเปิดฝาท้ายแบบปลายดาบนะคะ และที่สำคัญค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขามีกันชนท้ายมาให้อยู่แล้ว แต่ปุ้ยทำการเปลี่ยนในส่วนของชุดกันชนท้ายเดิมนะคะ ให้เป็นชุดกันชนท้ายเหล็กค่ะ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับห่วงโอเมก้าสีแดงแบบนี้นะคะ รวมถึงในตัวของไฟส่องป้ายทะเบียนและที่สำคัญนะคะ เซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุดจากของเดิมเราย้ายเอามาใส่ให้เรียบร้อยเลยค่ะ ในส่วนของชุดภายในนะคะ เราพอทราบกันอยู่แล้วนะคะ ในรุ่นของ XLT ค่ะ ภายในของเขาก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ที่เป็นเบาะหนังทั้งคันเลยเนาะ เป็นพวงมาลัยที่เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า มี multifunction ที่พวงมาลัยนะคะ หน้าจอเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนขนาด 8 นิ้วที่สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะในตัวนี้ค่ะ เราก็เลยจะมานำเสนอในส่วนของโปรโมชั่นนะคะ แบบนี้ค่ะ เป็นเดือนสุดท้ายแล้วเนาะที่รถรุ่นนี้จะผลิตนะคะจำนวนสีเนี่ยบอกเลยว่ามีจำกัดนะคะ สีดำสีเทาจะหาค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ สี แดงนะคะยังพอหาได้อยู่นะคะ สีน้ำเงินเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยไม่มีการผลิตแล้ว สีขาวบรอนซ์เงินยังพอหาได้นะคะ จะเป็น2สีที่ยังพอมีอยู่นะคะ และที่สำคัญค่ะ โปรโมชั่นพิเศษวันนี้นะคะ เราลดราคารถคันนี้นะคะ ให้เหลือราคาที่ 757,000 บาทนะคะ หรือลูกค้าจะใช้เงินดาวน์ที่ 9,999 บาท พร้อมรับชุดแต่งแบบนี้ไปเลยก็ได้ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่มีรายละเอียดแบบไหนนะคะ ก็มาคุยกันได้นะคะ add Line ID หรือโทรหาปุ้ยได้ตามเบอร์ที่ปุ้ยขึ้นไว้ 089-742-2424 หรือสแกน QR Code หลังจบคลิปนี้ก็ได้ค่ะ ยังไงปุ้ยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube Channel ฟอร์ด โปรแรง by ปุ้ยช่ายด้วยนะคะ เดี๋ยวลากันไปก่อนด้วยรถคันนี้ด้วยค่ะ และยังไงฝากติดตามโปรโมชั่นดีๆกันนะคะ ช่วงนี้ปุ้ยอาจจะรีวิวคลิปไม่ยาวมากนะคะ เนื่องจากว่าหน้ายังไม่ค่อยหายดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้อธิบายอะไรเยอะมากนะคะก็เดี๋ยวถ้ายังไงอัปเดตหลัง 7 วันนี้หน้าหายแล้วก็จะได้พูดคุยกันยาวๆค่ะ ในเรื่องของตัว Next Gen Ranger ตัวใหม่กัน วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ